ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับมีโอกาส มาเก็บข้าวโพดนะครับ ไปลองชิมแล้วก็ ไปเปรียบเทียบนะครับขนาดแล้วก็รสชาตินะครับของข้าวโพดสองสายพันธุ์นะครับ ของจัมโบ้สวีท เอฟ วัน นะครับเนี่ยที่ผมปลูก อยู่ประจำแล้วก็ของ ฮันนี่คิงนะครับเนาะ นะครับเมล็ดพันธุ์ทั้งสองสายพันธุ์นี้ก็เป็นของสอนแดงนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวมาดูเรื่องขนาดแล้วก็รสชาติเนาะนะครับ โดยลักษณะพื้นฐานนะครับที่ผมเคยเปรียบเทียบให้ดูก็คือ ข้าวโพดนะครับจัมโบ้สวีท เอฟ วัน นี้นะครับใบจะเขียวเข้มนะครับ ขนาดของลำต้นก็จะเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าขนาดลำต้นนี้จะ อ้วนกว่านะครับในขณะที่ ข้าวโพดฮันนี่คิงนะครับ ขนาดลำต้นก็จะจะเล็กนะครับเล็กบางนะครับใบก็จะ เขียวนะครับแต่ก็ยังไม่เขียวเข้มเท่ากับจัมโบ้สวีท เอฟ วัน นะครับความสูงนี้จะค่อนข้างสูงมากนะครับเนาะจัมโบ้สวีท เอฟ วัน ก็สูงประมาณสองร้อยสิบนะครับประมาณสองร้อยสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบในขณะที่ ฮันนี่คิงนี้อยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะครับเนาะหรือบางที ก็เกือบเกือบถึงสามเมตรนะครับสูงมากนะครับสูงมากจริงๆนะครับเนาะนะครับขนาดของฝัก นะครับเนาะอันนี้ของจัมโบ้สวีทจะออกต่ำ นะครับเนี่ยลักษณะฝักจะออกประมาณอ่า สามถึงสี่ถึงห้า ห้าใบล่างเนาะนะครับไม่เกินห้าใบในขณะที่ฮันนี่คิงก็คือออกใบที่หกที่เจ็ดนะครับเนาะ ฝักนะครับจัมโบ้สวีทเฉลี่ยออกต้นละฝักแต่ฮันนี่คิงเฉลี่ยออกต้นละสองฝัก นะครับเนาะเฉลี่ยออกต้นละสองฝักนะครับในขณะที่ไหมของจัมโบ้สวีทนะครับออกไหมออกสี ขาวๆเหลืองๆนะครับออกน้ำตาลน้ำตาลในขณะที่ฮันนี่คิงนะครับเป็นน้ำตาลเข้มออกสี ออกแดงๆเลยนะครับเนาะ นะครับ ขนาดของฝักนะครับถ้าดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็คือของจัมโบ้สวีท เอฟ วัน จะโตกว่าในขณะที่ฮันนี่คิงก็จะ เล็กกว่านะครับความยาวของฝักนะครับจัมโบ้สวีทนี้ค่อนข้างยาวแล้วก็ แกนเขาจะเต็มนะครับเนี่ยก็จะเต็มเลยนะครับเนี่ย นะครับในขณะที่ฮันนี่คิงนะครับเขาจะมีปลายเนาะ เดี๋ยวเข้ามาดูเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับแกนเขาอยู่ตรงนี้แล้วปลายเขาจะประมาณสองนิ้วนะครับเนาะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะจะไม่เต็มฝักไม่สุดเนาะ นะครับเนี่ยขนาดฝักก็เขียวเข้มก็โตอยู่นะครับก็โตพอสมควรแต่ถ้าเปรียบเทียบกับจัมโบ้สวีทนี้ก็คือยังเล็กกว่าจัมโบ้สวีทนะครับอันนี้คือพื้นฐานเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาเก็บนะครับเก็บไป ลองชั่งดูนะครับแล้วก็เอาไปดูเมล็ดนะครับภายในนะครับแล้วก็เอาไปชิมรสชาตินะครับว่ามันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยว มาหาเลือกก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเอาของ จัมโบ้สวีทก่อนเนาะ นะครับ ก็แถวนี้ก็จะมีปนกันบ้างนะครับก็เพราะว่า บางทีปลูกไปแล้วเอามาแซมกันเนาะ นะครับเดี๋ยวของจัมโบ้สวีทก็เอาเดี๋ยว ฝั่งนี้เลยก็ได้เนาะนะครับเนี่ยอันนี้ก็ดูนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยก็ยัง ดูครับดูเมล็ดนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะอันนี้เมล็ดจะสุดเนาะ นะครับ เดี๋ยวลองเดินดูนะครับเดี๋ยวลองเดินเลาะดูของจัมโบ้สวีท รอบนอกนะครับอันนี้เก็บไปแล้วนะครับเก็บไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เนาะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวมาเอา ตรงนี้นะครับจัมโบ้สวีทอ่าฝั่งนี้ ส่วนมากก็คือหนอนจะกินใบก็ไม่เป็นไรนะครับกินใบรอบนอกนะครับเนี่ย นะครับฝักก็ค่อนข้างโต นะครับ เดี๋ยวลองเลือกดูอันนี้ก็คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะนะครับก็ อีกประมาณสองวันนะครับเนาะที่คิดไว้นะครับ สองสาม วันค่อยเก็บนะครับแต่วันนี้ก็เดี๋ยวมาเลือกเก็บเอาไปชิมก่อน นะครับเดี๋ยวมาเลือกเก็บเอา เดี๋ยวลองเลาะดูนะครับ ดูใหม่อันนี้ ก็มีฮันนี่คิงปนมาอยู่นะครับก็อาจจะมาแซมปลูกนะครับเนาะมาปลูกแซมไว้ ครับเพราะว่ามันเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็บางที เอามาปลูกพร้อมกันนะครับเนาะ อ่านี่มาเอาจัมโบ้สวีทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวฝักนะครับฝักค่อนข้างโตเนาะ ครับเดี๋ยวดึงมาเลยอ่านี่ฮะเนี่ย ฝักเขาจะโตมากนะครับเนาะ เดี๋ยวจัมโบ้เอาไปสองฝักนะครับ จัมโบ้เดี๋ยว ไปสองฝักเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับมันจะมีจัมโบ้ที่มัน โตโตอยู่นะครับเนาะแล้วก็พอดีไปเลือกดูของฮันนี่คิงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะฮะตัวนี้ก็เป็นฮันนี่คิงเนาะ นี่ก็น่าจะได้นะครับเนาะ เดี๋ยวหักเอาเลยนะครับฝักบนใช่ไหมฮันนี่คิงก็จะเป็นสองฝัก นะครับนี่ไม้จะออกสีแดงนะครับ เดี๋ยวเก็บเอาเลย อ่านี่ครับเนี่ย นะครับเนี่ยดูขนาดนะครับพื้นฐานเนาะ นะครับจัมโบ้สวีทนะครับเนี่ยที่ไหมออกสีขาวๆฮันนี่คิงไหมสีแดงจัมโบ้สวีทจะใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะครับเนาะฮันนี่คิงก็จะเล็กกว่าและสั้นกว่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับแถวด้านในด้วย นะครับ ชุดนี้ก็ อีกประมาณ สามสี่ วันก็เริ่มเก็บได้แล้วนะครับผมปลูกเป็นรุ่นเนาะ นะครับถ้าเกิดใครติดตามผมมาตลอด นะครับ สามสี่ วันปลูกครั้งหนึ่ง นะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือที่ ปักปักอันนี้ไว้นะครับว่าอันนี้คืออีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะเนี่ยก็เขียนนี้มานะครับเดี๋ยวเข้าแถว แถวนี้ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าแถวนี้ก็จะเป็น ฮันนี่คิงแล้วก็ จัมโบ้สวีทนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาเดินดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาก็จะ โอ้คายหน่อยเนาะนะครับถ้าเข้ามาลึก นะครับเพราะว่าลองเกสรเขาจะเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อ๋อเดี๋ยวเข้ามาดู เผื่อมีฝักที่มันโตๆนะครับด้านในเนาะ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหลักษณะพื้นฐานนะครับโตมากนะครับของ จัมโบ้สวีทนะครับ อันนี้ก็เป็นฮันนี่คิงนะครับเนี่ย นะครับ ฝักนี้ก็น่าจะใช้ได้เนาะฮันนี่คิงนะครับเดี๋ยว ฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าโตอยู่นะครับ นะฮะ อืมนะครับ อ่าไปแล้วนะครับฮันนี่คิงเอาแล้วสองนะครับจัมโบ้สวีท ฝักค่อนข้างโตนะครับเข้ามายิ่งลึกยิ่ง ยิ่งเจอฝักโตเนาะ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเลือกดูนะครับเดี๋ยวมาเลือกดู อากาศค่อนข้างร้อนนะครับช่วงนี้ นี่ของจัมโบ้ใช่ไหมฮะ ฝักเมล็ดเขาจะสุดเลยเนาะ นะครับเนี่ย ดูครับเมล็ดเขาจะเต็มแล้วเห็นไหมฮะ นี่ครับ อ่าเขาจะเต็มฝักเนาะ นะครับ เดี๋ยวลองเอาไป เปรียบเทียบดูเนาะ นะครับ โอ้โห พาท่านผู้ชมนะครับเข้ามา ลึกๆนะครับ ก็เห็นความแตกต่างของใบเนาะนะครับเนี่ยร่องนี้ก็จะเห็นสีของใบที่มันแตกต่างกันออกไป นะครับตาม สายพันธุ์เนาะ นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวลองเอาไปชั่งดูนะครับเนาะได้อันนี้คิงสองนะครับเดี๋ยวเอาจัมโบ้สวีทอีกอีกอีกหนึ่งฝักนะครับเนาะจะได้เอาไปชั่งเปรียบเทียบกันดูว่า สองฝักนะครับขนาด เท่ากันนะครับปริมาณเท่ากัน นะครับน้ำหนักมันจะ แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปเอาด้านนอกนะครับเดี๋ยวไปเก็บด้านนอก โอ้โห คายมากนะครับ โอ้ค่อนข้างร้อน นะครับวันนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องออกมาหาด้านนอกนะครับ เพราะมันเป็นอีกคนละรุ่นเนาะ เดี๋ยวเดินดู นี้ ก็ ช่วงนี้ก็จะขาดน้ำไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่า แดดค่อนข้างร้อนมากนะครับเนาะ อ๋อเจอแล้วเดี๋ยวเอา เอาตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาด้านใน ครับเนี่ยฝั่งนี้มันจะสวยมากนะครับ ค่อนข้างโตเนาะ มาได้แล้วนะครับ นะครับโดยพื้นฐานเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตรงนี้เนาะ นะครับเนี่ย สองฝักของ จัมโบ้สวีทนะครับแล้วก็ ขนาดของฮันนี่คิงเนาะนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยโดยพื้นฐานเท่าที่ดูเห็นไหมฮะ ของจัมโบ้สวีทนะครับมาเนี่ยแกนเขาจะเต็มฝักจะโตมากนะครับฮันนี่คิงก็จะลดลงมาแล้วก็เนี่ยมันจะมีหางเนาะนะครับเนี่ยมีตรงนี้ที่ผมว่ามันไม่สุดเนาะแกนเขาฝักก็ถือว่าโอเคเนาะอันนี้คือยังไม่โตเต็มที่นะครับ อีกประมาณ สองถึงสาม วันเนาะนะครับค่อยเก็บฝักได้ นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมา ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันถ้าโตเต็มฝักจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวลอง อ่าไปดูเมล็ดด้านในนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปต้มแล้วก็ไปชิมดูนะครับผม
สวัสดีครับ ต่อไปเราจะมาชั่งข้าวโพดกันนะครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาชั่งดูนะครับระหว่าง Honey King กับ Jumbo Sweet เอฟ วัน นะครับว่าน้ำหนักจะเป็นยังไงนะครับเอาของ Honey King ก่อน
อันนี้ฮันนี่คิง
อ่า Honey King เอา อ่าเป็นอะไร Honey King ก็คืออยู่ที่ อ่าหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับเนี่ยอ่าเนี่ยถ้าฝักเดียวเราผลิตอ่าลองลองวางฝักเดียวฝักเดียวก็อยู่ที่ประมาณอ่าห้าขีดครึ่งถึงหกขีดเนาะนะครับตัวนี้ อ่าลองเอาของ Jumbo Sweet นะครับ Jumbo Sweet นี้สองฝักได้อยู่หนึ่งกิโลกับอีกสองขีดนะครับเนี่ยหนึ่งกิโลสองขีดนะครับเนี่ย นะครับเพราะนั้นดูขนาดพื้นฐานนี่ก็คือของ Jumbo Sweet เอฟ วัน ฝักเขาจะโตกว่าใช่ไหมผู้ดิต
ใช่
อ่าตกอ่าฝักละ หกขีดนะครับเนาะอ่าถ้าอ่าเราดูที่ผู้ดิตตัวไหนใหญ่กว่า
อันนี้จัมโบ้สวีทแต่ว่าไหมมันไม่มี ถ้าไหมไม่มีจะยาวกว่า
เออนี่ไง
นี่ อันนี้ฝักใหญ่กว่า
เห็นไหม อ่าจัมโบ้สวีทใหญ่กว่าฮันนี่คิงเล็กกว่าเอายกยกดีๆสิผู้ดิตอ่าดูเปรียบเทียบฝั่งไหนฝั่งนี้คือ
จัมโบ้สวีท
จัมโบ้สวีทเอฟ วัน ฝั่งนี้คือฮันนี่คิง
ฮันนี่คิง
อ่าเดี๋ยวค่อยไปดูรสชาติเนาะผู้ดิตเนาะเดี๋ยวเอาไปต้มแล้วก็มาชิมรสชาติกันว่าอ่าเมล็ดมันจะเป็นยังไงสวยไหมแล้วก็ฝักจะสวยไหม ใช่อันนี้น้องอะไรคะแพงขวัญสวัสดีค่ะที่แพงขวัญ สวัสดีค่ะอ่าเดี๋ยวเอาไปต้มนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเมล็ดแล้วก็รสชาตินะผู้ดิตอ่าเดี๋ยวเอาไปต้มกันครับผู้ดิต ครับตอนนี้เอามาต้มนะครับอันนี้ก็ ต้มชิมนะครับต้มชิมก็คือจะต้มอ่าใส่ ใส่กระทะเล็กเนาะนะครับเนื่องจากว่าหม้อมัน มันมันเล็กไปนะครับฝักข้าวโพดเรามันใหญ่มากนะครับเนาะเดี๋ยวต้ม เราค่อยมาดูเมล็ดแล้วก็มาชิมรสชาตินะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แกะกันนะครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แกะนะครับอันนี้คือ Jumbo Sweet เอฟ วัน นะครับนี่เมล็ดก็เรียงแถวสวยนะครับส่วนอันนี้ก็คือ Honey King แต่ว่า Honey King นี้ยังอ่อนมากเนาะนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมว่าตอนที่ไปเก็บนะครับว่า Honey King นี้ก็คือยังอ่อนแต่เท่าที่ดูเมล็ดโดยรวมก็เป็นแถวนะครับ เป็นแถวสวยงาม นะครับอันนี้ จัมโบ้สวีทก็เป็นแถวสวยงามนะครับจัมโบ้สวีทก็เฉลี่ยก็ สิบแปดถึงยี่สิบแถวต่อฝักอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันเนาะ นะครับอ่ะผู้ดิตลองลองชิมสิตัวไหนอร่อยเอาชิม เดี๋ยวให้ผู้ดิตชิมดูนะครับหวานไหม หวานแล้วตัวนี้ล่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวพ่อชิมดูเดี๋ยวชิมดูนะครับ
มีหนอนเจาะด้วย
อืม นี่ก็หวานนะครับหวานใช้ได้
มีหนอนเจาะด้วย
อืมเดี๋ยวมาดูจัมโบ้สวีท เอฟ วัน นะครับเดี๋ยวหักมาก็ได้ผลิตนะครับ อ่านี่ครับ เมล็ดเต็มฝักนะครับเนี่ยนะฮะเต็มทุกแถวนะครับอ่าตรงปลายมีหนอนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวชิมดูนะครับผลิตชิมดูเป็นไง อร่อยไหม
หวานแต่
ตัวไหนหวานกว่ากัน
อันนี้
หืม
อันนี้หวานกว่า
อ่าฮันนี่คิงหวานใช่ไหม
ใช่
อ่า
ง่ายไปกินดู
อืมหวานนะครับ ก็โอเคนะครับหวานความหวานก็สูสีกันใช่ไหมผู้ดิตแต่นี้จะอ่อนกว่าใช่ไหม แซงฮันนี่คิงก็หวานใช่ไหมผู้ดิต หวานนะครับสรุปก็คือทั้งจัมโบ้สวีทและฮันนี่คิงหวานแต่ผู้ดิตว่าฮันนี่คิงหวานกว่าใช่ไหม อ่าเด็กชายผู้ดิตว่าฮันนี่คิงหวานกว่าเนาะนะครับเนี่ยก็โดยรวมแต่ว่าเมล็ดมันยังไม่ไม่เต็มเท่าไหร่เนาะนะครับยังเล็กอยู่ นะครับเดี๋ยวเต็มฝักเดี๋ยวค่อยมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้นะครับไปเก็บข้าวโพดทั้งสองชนิดนะครับทั้งฮันนี่คิงแล้วก็จัมโบ้สวีท เอฟ วัน นะครับมาเปรียบเทียบเรื่องเรื่องน้ำหนักนะครับแล้วก็เรื่อง เมล็ดนะครับแล้วก็ความหวานนะครับสรุปก็คือ หวานทั้งสองฝักนะครับเด็กชายผู้ดิตบอกว่าฮันนี่คิงหวานกว่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผู้ดิตฝากคลิปหน่อยครับ
ช่องวิศวกรชาวนาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดี
อ่านะครับผมใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดนะครับอ้าวน้องอะไรมาแล้วน้องแพงขวัญสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเร็ว เอาอ่ะสวัสดีค่ะเร็ว
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย